Happy birthday Happy birthday ขอให้สโนว์ของเรานั้นสุขสำราญเหมือนดอกไม้บานยามเช้า วันนี้วันเกิดของสองแสบนะครับก็คือสโนว์กับอาบูแดงแดงมีเค้กด้วยทุกคนโรบี้ติดฝนอยู่นะครับมาไม่ได้ฝนตกติดฝนกับพจมานเดี๋ยวค่อยให้ทีหลังนะจ๊ะ
ฝนตก
โอ้ อย่าพังแกจะรีบอะไรล่ะไม่ต้องรีบป้าป้าเขียนชื่ออยู่โอ้โห นี่เพิ่งได้สโนว์ตัวเดียวก็เต็มแล้วอาบู A B U A A B U อึ๊บ
ตัวเตี้ยตัว
เออ Snow and Abo มอลลี่เธอไม่เกี่ยวไหมอะเควินเธอก็ไม่เกี่ยวไหมอะ Snow ครบรอบหนึ่งปีใช่ไหมหนึ่งปีของ Snow อาบูสี่ปีก็จิ้มหนึ่งสองสามสี่
พอแล้วพอแล้ว
มันต้องปรับให้ได้มากกว่าอายุจริงอ่ะอ่ะจะได้อายุยืนเพิ่มอีกหนึ่งเป็นเจ็ดอายุยืนกว่านี้สักนิดนึงอ่ะแปดอาจุดไฟ
อาโบไปไหนอะ
อาบูอยู่นี่ไงวันนี้อาบูครบสี่ขวบแล้วเด็กๆเดินมาทางนี้เออเดี๋ยวก่อนทุกคนอาบูไม่ต้องหวัดดีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอาบูไม่หวัดดีเดี๋ยวขาเสียอาบูอาบูเดี๋ยวเราค่อยหวัด
อาโบนั่งลง
อ่า เอาไงดีวะเอ่อ Happy Birthday ไม่ใช่มอลลี่เราไม่ได้หวัดดีเราไม่ได้เราไม่ได้ Happy Birthday เธออาบูเดี๋ยวก่อนเราไม่ได้ให้ร้องเพลงสักเพลงนึงเลยอ่าเจ้าของวันเกิดฟังนะ
ไกด์
Happy Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday dear Snow Queen and happy birthday to Abu Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ขอให้สโนว์ของเรานั้นสุขสำราญเหมือนดอกไม้บานยามเช้าขอให้อาบูก็มีความสุขมากๆขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุขนะครับผม เหนื่อย Happy birthday to you เจ้าภาพต้องได้กินเยอะสุดสิ
มาอ่านชิ้นนี้ก่อน
อันเชเล็กเจ้าภาพเจ้าภาพไหนดูฟันดิเจ้าภาพ ฟันหนูจะขึ้นอีกไหมลูก Happy birthday to you อันนี้ของอาบูเจ้าภาพหมายเลขสองให้ให้ให้เจ้าภาพกินก่อนนะลูกนะหนูต้องรอแป๊บมอลลี่กับเควินคนต่อไปนะลูกอ่ะมอลลี่กินลูกวันอะไรยิ่งกว่าเจ้าของวันเกิด โอ้โห แล้วคนนี้หนูไม่อยากกินบ้างเหรอลูกหนูนั่งหน้าขมวดอยู่เนอะอ่ะของเควิน มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งกันหญิงโมมากินอันนี้อ่ะเควินหนูอิ่มไหมลูกถ้าไม่อิ่มหนูบอกปานะลูกเอาแล้วหญิงโมหนูเข้าไปในนั้นได้ยังไงลูกโอ้โหเละเทอะเลอะเทะหมดแล้วลูกสุดยอดเกิดเป็นพ่อหมาต้องมีหนึ่งวันที่ตามใจให้นิดนึงนะครับอาบูเอ้ยโอ้ my god อร่อยอร่อยมากอ่ะหญิงโมหญิงโมกินตรงนี้ได้ไหมลูกหนูไม่ต้องเข้าไปกินข้างในใต้โซฟาได้ไหมลูกอีเควินก็คือข้าไปกินที่พื้นที่พรมนะเออมอลลี่หนูกินไปแล้วไม่ใช่เหรอลูกหนูจะกินอีกเหรอลูกอ่ะเอาไปให้พจมานกัน ฝนตก ข้างในมีแต่ความวุ่นวายโอ้ยน้ำท่วมอีกดูข้างในหนูพอแล้วลูกหนูหนูกินเยอะมากหนูหนูอ้วนไม่ไหวแล้วคนนั้นน่ะมันไม่ไหวแล้วคนนั้นน่ะพอชี่หนูติดฝนเหรอแล้วมีวันนี้มันเกิดอาบูกับสโนเขามีเค้กมาให้ด้วยกินเลยลูก เออพจมานแป๊บหนึ่งลูกพจมานแป๊บหนึ่งเอ้ยอร่อยอร่อยไหมอร่อยอร่อยเดี๋ยวขอเอาให้พจมานก่อนนะหนูกินไปก่อนสวัสดีป้าพรป้าอยากกินเค้กขอมือค่ะขอบคุณค่ะอุ้ยอร่อยอร่อยอร่อยไหม อร่อยละสิ หนูกินยากไหมคะกินให้หมดนะคะเอาพอจี้หนูกินไปก่อนนะเดี๋ยวป๊าป๊าไป take care ฝั่งเจ้าภาพวันเกิดก่อนนะลูกนะไป take care ฝั่งเจ้าภาพก่อนเพราะที่ว่าเดี๋ยววันเกิดทีไรมักตีกันทุกทีไม่ได้มีวงเพื่อชีวิตเล่นนะครับแต่ว่าก็คือแย่งของกินเก่งเหนื่อย เข้ามาดูกดแชร์หรือยังถ้ากดแชร์แล้วขอให้ให้มีความสุขบ้านน้ำท่วมครับทุกคนคนนี้ก็คือไม่มีใครหั่นให้เธอเธอก็เลยกินแบบนี้เลยนะคุณเจนะแล้วคนนี้ก็คือพยายามนะสโนอุ้ยอุ้ยกวักเรียกเค้กเองแล้วเหรอลูกเจ้าภาพเขาเจ้าภาพพอแล้วไอ้นะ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 อัญญาเธอไปไปตบน้องเขาทำไมล่ะน้องเขามาแย่งเค้กนะอัญญาไม่ตบไม่ตบน้องอุ้ยภาพนี้หายากภาพนี้หายากแบ่งกันกินแบ่งกันกิน อ่าแบ่งกันอุ้ยน่ารัก แบ่งกันด้วย เฮ้ยน่ารัก อ้าวแต่ว่าหนูหนูแย่งของเขาหมดแล้วอะลูกหนูแย่งของเขาหมดเลยน้องมอหนูเกิดเลยไปแล้วลูกวันนี้ไม่ใช่วันเกิดหนูลูกเควินหนูได้กินเค้กแล้วอร่อยไหมลูก เหนื่อยล้าอ่อนแรงกับความจริงที่เป็นอัญญาอร่อยไหมลูกหนูแบ่งกันกินกับพี่สโนโอเควันนี้วันเกิดของสองแสบนะครับก็ขอบคุณที่ให้ความเอ็นดูนะครับผมจะบอกว่าสโนกับอาบูเนี่ยเกิดวันเดียวกันเดือนเดียวกันมีไข่ใบเดียวเหมือนกันเป็นทองแดงเหมือนกันนะครับเซอร์ไพรส์มากแล้วก็เป็นเพื่อนรักกันนิสัยคล้ายๆกันเลยนะครับผมโอเคใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะจ๊ะบ๊ายบาย